ไตวายไม่รู้ตัว ถ้ากินยาตลอดชีวิตครูรัฐเกษียณแบบ passive เปลี่ยนความคิดได้ชีวิตใหม่ จากคนที่ทำงานประจำชีวิตพังมาแล้ว บางคนไปกินยาตลอดชีวิต เพราะไม่รู้ว่าบางโรคสามารถจะลดยาลงได้ หรือหยุดการกินยาได้ แต่ถ้าเรารู้สองข้อนี้ เราจะได้ไม่ต้องไปกินยาตลอดชีวิต ข้อแรก โรคบางโรคอย่างเช่นโรคเบาหวานชนิดที่2โรคนี้ถ้าเราคุมอาหารได้ดี เราสามารถจะลดการกินยาหรือหยุดการกินยาได้ เพราะเบาหวานชนิดนี้เกิดจากการที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลมากเกินความจำเป็นทำให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินขึ้นมาเยอะ แต่ถ้าเราลดการกินข้าวแป้งน้ำตาลลงมา ร่างกายจะค่อยๆปรับตัว และทำให้น้ำตาลในเลือดลดลง พอน้ำตาลในเลือดลดลง หมอก็จะสั่งให้ลดการกินยาหรือหยุดการกินยาได้ ข้อ 2 บางโรค อย่างเช่นโรคไขมันในเลือดสูง โรคนี้เกิดจากความเครียดสะสม เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเครียด ร่างกายก็จะผลิตคอเลสเตอรอลออกมาเยอะ พอคอเลสเตอรอลในร่างกายเยอะ เรากินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ถ้าเราเครียด เราต้องไปแก้ปัญหาที่ความเครียด ถ้าเราแก้ที่ความเครียดได้ คอเลสเตอรอลในร่างกายก็จะลดลง เราก็สามารถลดการกินยาหรือหยุดการกินยาได้ เราไม่ต้องไปกินยาตลอดชีวิตให้ไตพังให้ไตวาย